ตำส้มตำ มะม่วงนะคะป้าน้องใส่ฝรั่งสีชมพูด้วย แล้วก็ใส่ส้มโอด้วยค่ะ กระเทียมตำ แล้วก็เอาพริกใส่ เทียมกับพริก เสร็จแล้วนะคะหยาบๆเอาส้มจี๊ดใส่ค่ะ บ้านป้าน้องจะใช้ส้มจี๊ดไม่ค่อยใช้มะนาว มะนาวปลูกไม่มีลูก แล้วก็คลุกให้เข้ากันปลาร้าค่ะ
ใส่ปลา
ของอร่อยปลาร้านี่ป้าน้องต้มไว้เสร็จนะคะ ป้าน้องจะไม่กินปลาร้าดิบ มะม่วงค่ะ ใส่มะม่วงใส่ส้มโอ ใส่ หมักท่านเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ใส่ฝรั่ง ใส่ชมพูค่ะใส่อีกหน่อยฝรั่ง เพราะเราไม่ใส่มะเขือเทศ หมักท่าน มัน พุทรา อันนี้เขาเรียกอะไร แล้วก็เคล้าให้เข้ากันเบาๆนะคะ ใส่ผักชีใบเลื่อยด้วยค่ะ สามรสนะคะ มะม่วงเขาป้าน้องชิมแล้วมะม่วงเขาไม่เปรี้ยวนะคะเขาจะหวานนิดๆฝรั่งก็หวานฉะนั้นก่อนจะใส่น้ำตาลนี่ชิมซะก่อนนะคะ วันนี้นะคะป้าน้องตำส้มตำมะม่วง ฝรั่ง แล้วก็ส้มโอค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่ใบผักชีใบเลื่อยให้มันหอมนะคะจะกินกับไข่เจียวก็ได้นะคะ ไข่ต้มก็ได้หรือจะกินเล่นเปล่าๆก็ได้ค่ะ มากินกันนะคะ ป้าน้องเป็นคนชอบกิน ผักและผลไม้ค่ะ ฉะนั้นก็จะ เรื่องส้มตำเนี่ยค่ะตอนสมัยอยู่ที่อุบลนะคะ วันไหนไม่มีมะละกอป้าน้องให้เอาผลไม้มาตำ หรือไม่ก็ เอาพวกมันพวกฟักแม้ว แครอทเงี้ยค่ะมาตำ ป้าน้องกินได้ตลอดนะคะไม่เบื่อนะคะป้าน้องตำส้มตำมะม่วงนะคะ <laughs> ไม่ได้